นายนฤทธิ์ปานกะวงณอยุธยาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอศรีราชาได้ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยก่อนการประชุมค่ะก็มีการประดับขีดให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการชี้แจงเรื่องของโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งความดีร่วมฉลองหนึ่งร้อยสามสิบปีแห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทยซึ่งในส่วนของชลบุรีเองนะคะก็ได้รับแจ้งมาจากกรมการปกครองว่าได้ดำเนินโครงการเนื่องในโอกาสวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยอยู่ที่ไหนเราใส่ใจดูแลเพื่อกำหนดสถานะบุคคลหรือว่าให้สัญชาติเพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานที่พึงได้จากรัฐแก้ไขสถานะบุคคลและก็สัญชาติรวมไปถึงจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ให้แก่กลุ่มคนเปราะบาง อีกหนึ่งโครงการนะคะที่ชลบุรีทำขึ้นนั่นก็คือรักน้ำพื้นป่าฉลองหนึ่งร้อยสามสิบปีแห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทยด้วยการสร้างฝายและปลูกป่าฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้อมนำศาสตร์พระราชาแก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยมุ่งเน้นให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนำปัญหาเหล่านั้นค่ะมาขจัดความยากจนและก็พัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปลุกจิตสำนึกนะคะให้ทุกคนร่วมมือกันหวงแหนนะคะแล้วก็ร่วมกันทำรงไว้ซึ่งปณิธานบำบัดทุกข์บำรุงสุข